โย่สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับ Mr. BEEM TV แล้ววันนี้เราก็จะมาสร้างป้อม Wither Boss นะกันนะเคยพูดอะไรของกูวะเนี่ย มาสิ่งที่คุณต้องมีก็คือ bedrock นะครับ bedrock คุณต้องมีเลย สอง เนี่ยไอเนี่ยที่ มันกระพริบกระพริบอยู่ข้างล่างอะ ซูเซตอะไรไม่รู้ช่างแม่ง แล้วก็หัว Wither Boss นะครับผมแค่นี้คุณก็สามารถสร้างป้อม Wither Boss ได้แล้วไปดูกันเลย วิธีสร้างคุณก็แค่วางบล็อก นี่ เอาแบบ ไหนดี แบบนี้ด้วยกันนะ แบบนี้อันนี้ จุบจุบ ก็แบบนี้ วางไปเรื่อยๆให้ครบ4ด้านนะ วางไปเรื่อยๆแบบนี้ วางไปเรื่อยๆวางไปเรื่อยๆถ้าผมแค่ไม่สนุกยังไงก็ขออภัยถ้าเสียงไมค์ไม่ดังก็ ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ ขุดตรงนี้ออก ขุดออกขุดออก ในไทยเลยทีเดียว แล้วก็ ขุดตรงนี้ออกทำเป็นช่องแบบนี้ เพื่อนผมก็นวันบอกให้ผมสร้างโอเค ทำสอนคลิปสร้างอะไรก็ได้นี่ไงมาสอนแล้วโอเคมึงพอใจยังกูสอนแล้วโอเค ก็ ต่อไปเรื่อยๆให้เรานับมาจากบล็อกนี้นะ1 2 1 2 3 4โอเคพอ แค่นี้ก็พอแล้ว โอเคให้คนขุดแบบนี้ โอเคเยี่ยมไปเลย very good แบบนี้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้แบบนี้ อุ๊ย แบบนี้ แบบนี้แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้แบบนี้ แบบนี้แบบนี้โอเคแค่นี้ก็ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ปิดตรงนี้อีก ปิดตรงนี้อีกปิดตรงนี้ถ้ามีเสียงรบกวนใดๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ถามตรงนี้อีกตรงนี้อีกเอ้ย ปิด ปิดปิด ปิดข้างบนครับผม นี่แล้วก็ทำเสร็จแล้ว เข้าไปข้างในเลย แล้วก็มาวาง Wither Boss กันเลย วางทั้งหมด กี่ตัว3ตัวพอ โอเคป่ะครับ3ตัว3ตัว ไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่นี่เกินไป ไม่มากเกินไป ชึบชึบ มันวางยากเนาะได้แค่2ตัวเท่านั้นนะครับ เวลาวางได้แค่2ตัวเท่านั้น เจอเจอเจอนี่เอ้าเฮ้ยมันหลุด มันหลุด ผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ โอเคครับผมเมื่อกี้ก็มีการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยคือเราต้องวาง Wither Boss ทีละตัวก่อนนะครับผม วาง Wither Boss น่ะทีละตัวก่อนไม่งั้นมันจะเด้งออกเหมือนเมื่อกี้นี้เสือกวางทีละ2ตัวเลยกู ให้วาง ทีละตัวนะครับ2 3โอเคนี่ครับผมมันก็จะอยู่ใน นี่ bedrock แบบนี้นะ นี่ผมมันก็จะหนีไปไหนไม่ได้ นี่ครับผมป้อม Wither Boss ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับผมเห็นไหมมันก็จะฆ่าสัตว์ทุกตัว หรือมอดทุกตัว ดูเดี๋ยวคุณดู อะไรดิ ดูนี่ คุณดูนะ เห็นไหม อาจจะแหลกนิดนึงนะแต่ก็ สุดยอด หนึ่งตัวอาจจะไม่สะใจคุณก็เพิ่มเป็น2ตัวได้ ง่ายๆแค่คน ก็ เพิ่มมาแบบนี้ แต่ถ้าใส่ตรงกลางแบบนั้นมันอาจจะยากนิดนึงแล้วก็ขยับมาหน่อยแบบนี้ โอเคไหมขยับมาหน่อยแบบนี้นี่แล้วคุณก็ใส่หัว Wither Boss ไป อ้าวเฮ้ยอีเหี้ย มึงอย่าเพิ่งซิ คุย ไอ Wither Boss มึงจะเป็นเหี้ยอะไรกูจะสร้างเพื่อนให้มึงไม่เอาหรือไงควาย เหี้ยพ่อมึงตายเลยสัตว์ เฮ้ย Wither Boss มึงหยุดก่อนก็ได้มั้งควาย เหี้ย นี่กูทุบแม่งไปครั้งหนึ่งไอ้สัตว์ แม่อารมณ์เสีย สร้างเพื่อนให้เสือกไม่เอา นี่ครับผมเราก็จะได้เป็น2ตัวเห็นไหมมันก็จะมีหลอด ของเลือด Wither Boss 2หลอดเลย แบบนี้ มันก็จะสุดยอด สุดติ่งกระดิ่งแมว ไปเลย ดูเอาตัวไหนก่อนเอาตัวไหนอีก ตัวไหนนะที่มันอัปเดตหน่อยอันนี้เหรอ โอเคอันนี้ครับผม นี่ตัวมันชื่ออะไรไม่รู้ เท่ดี เอาไปใส่ มา skeleton แต่ไม่ใช่ skeleton แน่นอน มันคืออะไรไม่รู้ ใส่ไปก่อน ดูกับผม โอ้โห สุดยอด เป็นไงครับผมป้อมของ Wither Boss ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ กรูกรูกรูอย่าลืมกดติดตามล่ะ บ๊ายบาย